บอกอีกครั้งกี่หนแล้วเข้าแคนไอ้สัตว์ไม่ให้เข้าทอล์กบ่อยๆเนี่ยมึงเตะออกแคนแม่ง ไม่เชื่อฟังเสียงกูใช่ไหมไอ้สัตว์
เขาฝั่งฮักก็เล่นบาเลตนะเล่นได้แน่นอน พึ่ง
เสียงใครมาเซลฟี่แถวนี้วะเนี่ย
<laughs> จุจุ
กู ด้วย
โอ้โหอีหยองมึงโกนเหรอเนี่ยไอ้เหี้ยกูตกใจไอ้สัตว์
เด็กอยู่ต้องผีหลอกนะเพื่อน
เสียงทีวีเสียงทีวีเสียงทีวีบ้านใครวะ
เหี้ย
บ้านกูเนี่ยกูดูกระสืออยู่มีปัญหาป่ะ
ตั้ง ตั้ง เอฟ สี่ ดิ
กูตั้ง เอฟ ซี มาตั้งนานแล้ว
หมาเหี้ยโกนโคตรดัง
มึงบ้าไปชาย
กระสวย
กระชือกลางวันมันเป็นชิ้นนั่งตีฉิน
เอาเหรอไอ้สัตว์ เดี๋ยวจะเอาให้ปืนเล็กให้มึง
ใจเย็นดิพี่ จะทุบ
ปืนมึงที่จะเล็กอะ
มึงรู้จักเบสปืนควายได้แล้ว
เด็กปืนไก่เลย เด็กปิ้งไก่
อยากเจอพี่ออฟต้องมายาวเลยไหม
เอาปอนศักดิ์หรือเปล่า
ฉัน เหมือนถูก
เยสเป็นไงล่ะ ปืนโตปืนโตอะ
กูผ่าน
ไม่พี่เดช พี่โอดเอาพี่แนทหลุด
นั่นแม่ไม่มีทีไฟตัดถอย
โอ้ยหน้ากากหลุด
ติดเอาไม่ติดวะ
เอาไง คนเราเหลือน้อย
โอ
อยู่ไหน้พี่
เนาะ อยู่ หออ๋อ
โอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว
หอ บนโถง เฮ้ยติดติดขัดขัด
อืมสี่คนสามคน โอ้ย
อืมไม่ตายวะ
<laughs> ไม่โดนว่ะโดนหน้ากาก เยส อยู่สามแยกหนึ่งดีบักหนึ่ง
คนนี้เขาโหด
เขาบี
คนนี้เขาโหดจริง
เขาบีเลยพี่เขาบีเลยได้อยู่ บีบักตัว
มีนะบนโถงมี บอกบนโถงมี
บนถง เพราะว่าอยู่สามแยกเมื่อกี้อะเอา
เมื่อกี้พี่กาสายหัวนะหน้ากากหล่นแล้วตีไม่โดน อืมกระเด็น
บิลลาเอ้ยมา
หล่อจังสา
เบื่อชิบหายเลย
เอ้าหนึ่งดาวก็เล่นปืน
บิลบิลลาดิน
อ๋อผู้พันนี่หว่าไปเล่นบาลี
อืม
อยากด่าแม่งสารเลว
<laughs> เอา เอาเอาเอาแท่นไหม
เดี๋ยวเขาจะต่อยหน้ามึงแล้ว
ลงนะระวังบันไดสามแยก
คิดเดี๋ยวมาวอลแทนพี่นะคิดนะ เฮ้ยอยู่หลังแท่นนะโห
เอางี้เดี๋ยวจัดการเองนะเพื่อนไม่มีแม็กอยู่ไม่กลัวหรอก
ท่านท่านท่าน
มีแม็กอยู่ มีแม็กอยู่ไม่กลัว
ไม่กลัวหรอก
ไอ้เหี้ยแตกคนแรกเลย
กูซึ้งใจเลยแม่งแตกก่อนกูอีก
<laughs> เรียงกันเลย เออนี่นี่มึงเจอพี่เดช
อ้าวเฮ้ยคิดร้อยเมตรอ่ะ
ศพ ศพแม่งแทบจะนอนกอดกัน
อยู่บีบักกัน
คือมึงจำได้ว่าไอ้พวกที่ชอบอยู่แท่นเวลาพี่เล่นซองแม่งแตกเรียงตัว กูละฮา
เอาทองไปอยู่แท่น
มีไหม
โคตรโหด
ซองกูยิงแม่ง อยู่หลังแท่นกูยิงวันหัวง่ายเพราะไม่เห็นตัวหัว
อืม
เป้ากูโยนหัวเมื่อไหร่ก็คือมันก็แตกละ
ซองผีสิง
เอ้ยของพี่เขายังไม่พูดด้วย
เฮ้ยเข้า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 หน้าเอเข้าสามแยกเลย
เข้าสามแยกกันเร็วในบีตัวหนึ่ง
สามแยกตัวนึงหมดแล้วในบีตัวนี้วางเอเลย
เฮ้ยกูอื้ออื้อ
มีพกบอมเฮ้ยมีพกด้วยเฮ้ย
น่าเล่น
<laughs> เห็นมึงเลยถือพกบอมตกใจหมด
ใครถือพกบอม
ไม่ใช่วางเองนะ
อืม
ถือมาทำไมเพิ่ง เอาออกไปเลย
เฮ้ยแท่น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 
ติดมือ หรือว่า
แท่นระเบิด
เออแท่นพูดผิด
ไอ้สัส
โอ้ยพี่เดชเอาแต่หัวเว้ย
จะออก จะออกมาทำไม
อ๋อ นี่
โอ้เพิ่งเพิ่งยิงไหมแค่นัดสองนัดทำไมเพิ่งยิงมันไม่ได้อะ
ไม่รู้
Okay, let's go.
เอ้ยแต่ได้ข่าวว่าบาเล็กพีทมึงเล่นทนายไม้ใช่ไหมตอนที่เราเล่นทนายไง
อืม
ไอ้นุไปไหนวะ
มันบอกไม่ไหวแล้ว พรุ่งนี้มันเรียน
กูเห็นแรกๆเขาเขาฮาใหญ่เลย ยิงกูได้ฮาใหญ่เลยพอกูเอาจริงปุ๊บลวง
<laughs>
แหมเลือดไม่ลดเลย
อ้าว
โห
เจอมุมแบบนั้นยิงยาก
โอ้มุมไหน
บีบักบีบัก เจ็บหนักอยู่อะ
เต็งเลยไม่มีวางไหวโถเอ้ย
Bomb has been planted.
มีปืนอะไรเล่นเนี่ยปืนน้อยมากเลย คนนี้เขาเล่นอะไร มันโด่งปะกระโดดอะเมื่อกี้ ในบีนี่
เมื่อกี้เสียงใครเดินวะ
มึง มึงสงสัยไหมล่ะว่าทำไมอยู่ๆพี่ถึงเดินกลับพี่ได้ยินเสียง
อื้อหือ เสียงหลุดเสียงหลุด
โอ้ยเน็ต
ไอ้นี่หูฟังแบบไอ้โต๊ะเป็นไงสัตว์
<laughs>
โอ้
ฟังไอโฟน
มึงมึงมึงไปดูวิดีโอล่าสุดที่กูเล่นไปกูบอกทุกจุดแบบที่มันอยู่อะและอยู่ทุกจุดแบบไปดูดิ พี่มึงดูยัง
หูฟังแบบไดโกะเลยไอ้เหี้ย กูดู
เฮ้ยของกูของแท้แต่ของมันของปลอมกูฝีมือแต่มันฝีไก่เว้ย
กูดูคลิปกูยังฮา แม่งรู้หมดทุก
เดี๋ยวกูไปเปรียบกับโปโปโดนแบนเดี๋ยวกูไปเปรียบแน่นอน
ห้อง แอล สองกลางล่างสาม
ว่าให้อยู่ชิดกำแพงนะมันจะได้ยินชัดขึ้น <laughs> ตอนแรกผมก็เชื่อนะ
ไอ้พี่แต่มึงดูคลิปมึงดูคลิปล่าสุดพี่เลยใช่ปะ
อืม
เห็นว่าพี่บอกทุกจุดแม่งอยู่ทุกจุดเลย
อู้กูแตก
โดนเตะดิ
มีแท่นด้วยวัดดิ วัดแท่นดิเฮ้ย
โอ้ แตก
สวย ดีมเดินระเบิดแม็กเนี่ย
อืม
เอ้ยหลังมา
อ๋อ
หลังมาหลังมา
อืม
มันอยู่ตรงหน้าเดียนก็ไม่ดูเลย
อืม
อยากเล่นคีดอะใครมีมั่ง
มามามาเดี๋ยวพี่มา
พี่ไง
ไหน
แต่พี่ไม่เอาไม่ถนัดนะ
มึง มึงจะคลิปทองหรือจะคลิปเรดอร์หรือจะคลิปชานิเทล
เอาใช้เทลมา ลงห้องลับป่ะพี่
กระสุนนะรีกระสุนหน่อยมั้ย
นั่นเนี่ยในในลึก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 
อยู่ในบีในบีในบีบีลึก
เห็นละเห็นละ
บีลึก
โอ้เหลือสาม
อืม
อืม
สวยหื่นสวยหื่น
สวยหุ่นเลย
ตายยากจังวะ
นั่นดิ
เฮ้ยพี่ไม้
กูไม่เอาไม่ต้องมาเรียน
เขาไม่ออกมาให้ยิงเลยเนาะ
อืมไม่อยู่ลึกอยู่สามแยก
โอ้โหแม่ง
โผล่มาแล้วโผล่มาเลย
โผล่มาแล้ว
โผล่มาบอกนะผมจะกระโดดออกมา
อะไรวะรอตัวพีนี้
โอเค
เฮ้ยระเบิด เหลือสามสามเลย สวยระเบิด
แค่หนึ่งตัว
ปาระเบิดยัดไปมีระเบิดนะ
ไม่โดนหรอ
โอ้เวลาเวลาเวลาทำไงดี
บีบักมีนะ
ลบบวกแล้ว
ไม้บีบักมี ยัง
ท่านท่านท่าน
สามแยกเพิ่งเอเพิ่ง เปิ้ลนี่หว่า
เวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้ว
อะไรของกูเนี่ย
สามแยกเปิ้ลลงสามแยกเปิ้ล
บักบักบัก
หลายใจนะเราเนี่ย
เรียกไม่ถูก ไอ้บีบ้า
อื้อหือ
บอกแล้วบีบักมี
โอ้เยส
ก็กูรู
เปิ้ลเปิ้ลเวลาจะหมด้เปิ้ล
อืม
เวลาจะหมด
เวลาจะหมด
หันหันหันหาบีบักเนี่ย
มุดเข้าเอเลยวาง
เอ้ยก็ไปวางดิไม่ไม่ถึงไม่หันหาบีบัก
วางเอวาง
ไม่มี
แล้วก็ไป
ไม่ทันแล้ว
วาง
วาง
ไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ทัน
ไม่มีวางไม่ทันละ หาเลยหาเลย
ทัน
ในบี
ทันนะถ้ามีวางไวอ่ะ
ออก
โอ้
อืม
เมื่อกี้จะขึ้นไปนะได้ยิงเลย
เอาไง
<laughs> ก็คือบอกให้วางเปิ้ลก็เลยว่า
สับสนสับสน
ก็ไม่รู้
ก็ไม่รู้สินะ ไม่เป็นอะไรให้อภัยกันได้ แต่กูผิด
มันโถงจะปาควันทิ้งไว้นะ
แต่กูผิดที่ด่ากูจังเลย
เข้าโถงไหมผมจะปาควันไปกันโถง
บีลึกหนึ่งตัว บาเลตด้วย
ตอนนี้โถงเข้าได้เลยยัง
อย่า
ยังของเขาไม่ได้
เฮ้ย ดีบัก
ปาควันไปแล้ว
กับทางเข้าบี
เข้าเองโอ้ยเฮ้ย
เอเข้าได้เอเข้าได้
ดีบักพีทระวัง
ช่วยหน่อยบักอะไม่ทันแล้ว
เอ้าเฮ้ยกูวิ่งหนีระเบิดแล้วนะ
กำ เละเลย ไม่เอาแล้วพี่
กูวิ่งหนีระเบิดแล้วมันยังโดนนะวะ
ไหวแล้ว
ผมเล่นอัพเดียว
บุกได้สองก็โอเคแล้ว
โอ้ อือหือ
หน้าเอเยอะสามสี่ตัวหน้าเอ
กันแท่นหรอมั้งเราต้องเข้าโถง
มันขึ้นโถมาแล้วเว้ยมันขึ้นโถมาแล้ว
บักจะมาแล้ว
มามากูจะเข้าแล้ว เข้าโถงได้แล้ว
กันโถงไว้นะครับ
อู้ดีบัฟเยอะ
บ้านเลยไม่อยู่ดีบังนี่หว่า
บีตัวเดียวเองในบีตัวเดียวเอง เข้าบีเข้าบีเข้าบี
อืม งั้นวิ่งฟันแล้ว
อยู่บีลึกอ่ะ อุ้ย
ไม่ได้มีตัวเดียวอะ
สอง
อืม
คนนี้เขาแม่น
สอง
สองฝั่ง
ยิงศพ
ลองสิไป
ผมไปแล้ว